สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทางของโอปป้าอิสานครับ วันนี้ครับเรามาต่อกันกับเรื่องของการหาตัวตนนะครับ ในการที่คุณจะทำคอนเทนต์นะลงช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้นะครับ เชื่อว่าหลายคนครับก็อยากจะสร้างรายได้จาก YouTube แต่ว่าไม่รู้ว่าฉันเนี่ยจะทำช่องแนวไหนดีนะ วันนี้โอป้ามีแนวช่องมาให้คุณเลือกนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีหลากหลายละแต่ว่าเอาแนวที่ยอดฮิตมาก่อนนะโอป้าเคยบอกคุณแล้วนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ยินคำว่า blue ocean blue ocean เป็นสิ่งดีนะ แต่ red ocean ดีกว่าครับ เพราะมันมีคนทำเยอะแล้ว มันการันตีเลยครับว่ามันดีอะนะแล้วพอเวลาที่คุณเข้าไปเล่นในตลาด red ocean คุณเนี่ยก็เข้าไปดูซิว่า Market หรือลูกค้าคุณเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ แล้วคุณจับลูกค้าได้แค่ไหนคอนเทนต์คุณตรงกลุ่มไหม แล้วคุณค่อยสร้างความแตกต่างนะที่เป็น Blue Ocean ใน Red Ocean นะครับ วันนี้มันมีหลายแนวครับที่จะให้คุณทำ YouTube นะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆ โดยเฉพาะมือใหม่ อันดับแรกง่ายสุดเลยครับก็คือ vlog นะ vlog ก็คือไอ้ตัวที่เราเนี่ยถ่ายจากชีวิตของเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเราดำเนินชีวิตแบบไหน เรากินอะไรเราไปเที่ยวที่ไหน หรือรีวิวท่องเที่ยวได้หมดเลยนะ ซึ่งคุณอาจจะแบ่งเป็น vlog เที่ยวนะคือฉันไปเที่ยวไหนฉันก็ถึงเอามาลงอย่างนี้เป็นต้น หรือ vlog อาหารฉันกินอะไรฉันก็ลง หรือ vlog ชีวิตทั้งหมดนะโอป้าเคยเห็นพวกที่เป็นเขาเป็น vlog ใช่ปะที่เป็นยูทูบเบอร์ เขาเปลี่ยนไอ้ตัวเหล็กใส่ฟันเนี่ยเขาก็ยังรีวิวเลยพี่ แล้วแม่งเอ้ยมีแสนวิวอุ้ยเปลี่ยนเหล็ก เปลี่ยนสีเหล็กอะสีเหล็กใส่ฟันอะมีคนดูเป็นแสนวิวปะโถ นะเราก็เลยเออ แค่เนี้ยมันก็ได้นะเว้ย หรือบางคนเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่อำเภอเซกา แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวมีพริกพริกเผาใช่ปะแล้วคนอีสานเนี่ยเขาก็จะกินกับ กะปิเขาเรียกกะปิเนาะดำๆ ก็กินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิกับพริก แล้วก็กินแบบใส่ผักก็เยอะ ซึ่ง ภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าออนซอน คือแบบ มันแบบเฮ้ยมันอยากกินตามเลยอ่ะ อันนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถรีวิว vlog ได้ อย่างโอป้าก็มีช่อง vlog ครับที่เอาไว้แบบเวลาครอบครัวเราทำอะไรยังไงไปไหน การเติบโตของหลานสาวเนี่ยโอป้าก็จะเอามาใส่ที่นี่นะ หรือว่ากับแฟนโอป้าก็เอามาใส่ที่นี่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็ทำ vlog เหมือนกันนะ คือคล้ายๆว่าถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากนะทำให้มันเป็น memory ของตัวเอง แต่ ช่อง vlog ที่มันปังๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็ใส่พวกสิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์ นะเขาใส่สิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เช่นตึดึงดึงเสียงปรบมือเสียงร้องไห้ เสียงแบบเบรกจึ๊กอย่างเงี้ย ก็คือใส่เอฟเฟกต์แล้วก็มีใส่เสียงบ้างเป็นระยะ นะแล้วก็มีในเรื่องของการตัดต่อนะครับ มีซูมเข้าซูมออกนะมีภาพ slow เงี้ยเป็นต้นนะมันก็ทำให้น่าสนใจ นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถทำได้ขนาดโอป้าเนี่ยไม่ได้ตัดต่อเยอะเลยนะตาสีตาสาก็มียอดวิวสูงนะตอนนั้นโอป้าไปเที่ยวศาลาเขาใหญ่ที่โคราชนะหรือว่านครราชสีมานะครับมันเป็นสถานที่เที่ยวที่คนก็ search หาอยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้คนค้นเจอด้วยนะช่องบล็อกนะครับอาหารเที่ยวนะครับหรือบล็อกในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเข้าครัว เป็นทำอาหารอาหารในที่นี้คือรีวิวอาหารเนาะอันแรกแต่ทำอาหารก็คือคุณเข้าครัวนะครับคุณบอกสูตรอาหารนะคุณทำสูตรอาหารโอป้าก็มีลูกศิษย์ที่ทำเกี่ยวกับอาหารนะครับเขาก็ปีหนึ่งเขาก็ได้เกือบล้านเลยทีเดียวนะคือแบบชอบอาหารมากนะครับทำน้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยเขาก็รีวิวแล้วก็แจกสูตรแต่ก่อนนะโอป้าเคยทำเป็นแบบคล้ายๆว่าไอ้แบบนี้แหละทำอาหารเข้าครัวหลังๆไม่ไหวครับขี้เกียจเก็บ <laughs> คือคุณต้องขยันตั้งขยันเซตขยันเก็บแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีใจรักอาหารก็ได้นะโอป้าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายกินแทนเนี่ยง่ายกว่า <laughs> สายกินง่ายกว่านะครับนะหรือบางคนจะเป็นรีวิวเที่ยวที่แบบเฉพาะกิจก็ได้เช่นเที่ยวยกตัวอย่างนะโอป้าเห็นช่องต่างประเทศช่องหนึ่งทำดีดี เขาจะรีวิวเกี่ยวกับเครื่องบินโดยเฉพาะเลยคือเขาบินบ่อยมากเขาจะรีวิว business class นะแล้วก็ first class นะของแต่ละสายการบินอันนี้ก็เป็นแบบniche market โดยเฉพาะเลยนะ niche market แปลว่าเจาะกลุ่มคนชอบเที่ยวแต่เที่ยวที่เป็นแบบสายการบินหรือบางคนแบบชอบไปวัดนะก็เป็นธีมวัดไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเป็นรีวิวแบบของราคาถูกนะคุณก็สามารถคิดธีมเพิ่มได้นะครับนะก็คือทั่วไปนะครับก็คือของราคาถูกรีวิวของราคาถูกหรือว่าอาจจะเป็นบล็อกนะครับประเภทพวกสายรีวิวอันนี้ก็ได้นะครับรีวิวทุกอย่างรีวิวความงามนะรีวิวตุ๊กตารีวิว DIY อะไรก็ได้ครับที่เป็นบล็อกนะครับ ต่อมานะครับโอ้เดี๋ยวขอเขียนใส่ช่องบล็อกเหมือนกันสายประดิษฐ์นะครับสายประดิษฐ์ คือคุณชอบประดิษฐ์นะหรือแบบประกอบโน่นประกอบนี่มันมีคนแบบนี้นะแต่อันนี้ต้องใจรักจริงๆนะคุณประดิษฐ์สมมุติว่าคุณทำอะไรดีทำแจกันนะหรือว่าเวลาทำเป็น หินเอาไว้เดินในสนามหญ้ามันก็จะมีแบบนี้นะคนชอบดูนะมันแปลกดีนะต่อมานะครับช่องอะไรอีกที่เป็นยอดฮิตปฏิเสธไม่ได้ครับคนไทยอยู่กับศาสนาพุทธจ้านะครับขอใช้ภาษา ใช้สีดำแล้วกัน เป็นช่องธรรมะครับพี่นะคนเนี่ยชอบช่องธรรมะนะเพราะว่าคนไทยเนี่ยก็อยู่กับศาสนาพุทธแต่ไม่ต้องกังวลนะพี่ๆที่เป็นอิสลามนะหรือว่าคริสต์ก็สามารถทำช่องเกี่ยวกับคริสต์นะพระเยซูได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆโอป้าก็มองว่าประวัติพระเยซูเนี่ยก็น่าสนใจพระพุทธเจ้าก็น่าสนใจศาสดาแต่ละท่านเนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจทุกท่านเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ศาสนาอะไรก็สามารถทำช่องนั้นได้และในช่องนั้นครับมันมีหลายแบบเช่นทำเป็นนิทานธรรมะ หรือทำเป็นแบบธรรมะที่ลดความเครียดลดความกังวลหรืออาจจะเป็นเพลงธรรมะเช่นคนที่เขาฟังธรรมะส่วนมากเขาจะนั่งสมาธิใช่ไหมคุณก็อาจจะทำเป็นเสียงน้ำไหลเสียงสวดมนต์ นะเสียงแบบผ่อนคลายสำหรับคนที่เขาจะไปนั่งสมาธิในช่องนี้ได้ คุณจะทำแบบจริงจังก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกคือเป็นนิทานสนุกสนุกและมันก็อยู่ที่ธีมคุณ เช่น คุณจะทำธีมเป็น 3D เป็นเสมือนจริง หรือจะทำเป็นแนวภาพยนตร์นะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะเป็นหลาย ๆ แนวก็ได้ที่คุณชอบนะครับ ก็คือมันก็จะมีหลายแนวเนาะอย่างสมมติว่าคุณชอบแนว 3D คุณก็ทำเป็นคล้ายๆนิทานธรรมะก็ได้ อันนี้ก็น่าสนใจ เช่น เรื่องราวประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยก็น่าสนใจนะโอป้าเองเนี่ยนะหรือทุกคนเองเนี่ยก็เรียนศาสนามาใช่ไหมตอนเรียนมัธยม เราเนี่ยเวลาได้ฟังใน TikTok ฟังใน YouTube เราก็ยังไปหยุดฟังเลยถึงแม้เราจะรู้ว่ามันมีอยู่อย่างเช่น พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ก็ตรัสรู้ยังไงนะปรินิพพานยังไงนะครับ หรือว่าเอาชนะเนี่ยจุดๆๆได้ยังไง อันเนี้ยเราก็ยังเข้าไปดูอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าภาพสวยวิดีโอสวยเนี่ยก็หยุดคนได้นะครับ หรือจะเป็นรวบรวมคำเทศนาจากหลวงพ่อต่างๆนะหรือว่าพระเกจิอาจารย์ดัง อันนี้คนชอบนะ แล้วคุณรู้ปะช่องธรรมะเนี่ยมีเป็นล้านวิวนะจ๊ะ20 ล้านวิว บอกตรงๆนะต่อมา ช่องเกี่ยวกับ motivation นะครับ motivation ขอแยกระหว่าง motivation กับ mindset ก็แล้วกันนะครับ มันมีความคล้ายแต่ว่าโอป้ามองว่าไม่เหมือน motivation เนี่ยอันนี้มันจะเป็นแนวเป็นคล้ายๆเหมือนกับ mindset แหละแต่ว่ามันจะออกแนวปลุกไฟกว่า ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะลอง search motivation ของฝรั่งดูนะเขาจะเป็นแนวแบบมันเป็นความรู้ก็จริง แต่ว่าปลุกไฟอ่ะมันจะแบบปลุกไฟแล้วแบบกระเฮี้ยนกระหือรือฟังแล้วแบบของขึ้นนะครับนะแต่ถ้าเป็น mindset นะครับก็อาจจะหมายถึงกำลังใจนะคิดบวกนะครับ หรืออาจจะเป็นอาหารสมองนะครับ หรืออาจจะเป็นแนวพัฒนาตัวเองคือจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันต่างกันนะครับ ก็คือคำว่าปลุกไฟซะมากกว่านะสำหรับโอป้า motivation จริงๆ คือคุณโน้มน้าวใจจนเขาแบบเกิดไฟลุกแบบมีพลัง อย่างโอป้าจะชอบฟัง motivation ของฝรั่งครับนะมันมีพลังดีนะแต่ถ้าเป็น mindset ทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเปิดช่องไทยได้ก็เป็น mindset คิดบวก พัฒนาตัวเองนะรักษาจิตวิญญาณให้มีความสุขได้นะครับ ก็เลยขอแยกช่องเนาะกำลังใจพวกนี้ก็มีคนทำเยอะนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคุณจะแบ่งเป็นใช้ AI พูดให้นะหรือว่าคุณจะพูดเองได้หมดนะครับ คุณจะออกกล้องหรือไม่ออกกล้องนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับคุณจะออกกล้องหรือไม่ออกกล้องก็ได้หมดเลย ต่อมาอะไรอีกครับ ที่คนสนใจนะ relation ครับ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ เช่น ช่องแห่งความรัก รักครอบครัว รักแฟน หรือคนที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง อันนี้ช่องนี้ก็ถือว่าปังไม่เบานะสมัยก่อนเนี่ยโอป้าเนี่ยเป็นคนที่ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ก็จะชอบไป search ช่องแบบนี้ ช่องแบบนี้ก็ปังใช่ย่อยนะอย่างเช่นช่องของน้องชองใช่ไหมไม่ใช่ชอนนะชองนะครับงองูนะครับ อันนี้ก็ดีนะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องความรักผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็นต้น หรือว่าเทรนเนอร์นาริสาอันนี้ก็เป็นช่อง relation นะครับ หรือว่าช่องน้องฟาราไดนะอันแต่ก่อนป้าเคยฟังช่องนี้นั้นฟาราไดนะครับ ก็คือเขาจะพูดเรื่องความรักทำยังไงให้เขาสนใจเรานะทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาทำยังไงให้เขาหลงรักเราเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เคยไปฟังช่องแบบนี้เหมือนกันนะ ต่อมาอีกช่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ Health Health เนี่ยนะมันมีหลากหลายแบบครับ เช่น Health ในแง่ของอาหารได้ไหม Health ในแง่ของการคิด Health ในแง่ของการออกกำลังกายนะ ช่องแบบนี้ก็มีคนดูเยอะนะยกตัวอย่างนะโอป้าเนี่ยอยากจะปั้นหน้าท้องใช่ป่ะแล้วก็อยากจะลดไอ้ตัวก้นของโอป้าโอป้าก็ไป search นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะโอป้าก็จะ search ว่าวิธีลดก้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่โอป้า search วิธีลดก้นก็จะเห็นบอกโอ้โหมาเป็นพืชเลย แต่ คนเราส่วนมากเนี่ยชอบดู ภาพหรือวิดีโอที่มันสบายตาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โอป้าเลือกเนี่ยส่วนใหญ่โอป้าจะเลือกเข้าไปปกหรือว่าวิดีโอที่มันแบบสบายตา เพราะว่าเวลาที่เรา search ว่าเราจะลดก้นใช่ปะมันก็จะมีเป็นพืชเลยอ่ะเป็นร้อยๆวิดีโอ แต่เราจะเลือก คลิปที่มันดูสะอาดสะอ้านดูสบายตา อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ ถ้ามันดูสบายตา ถ้ามันดูโล่งๆ หรือว่าดูดี หรือว่าสีอ่ะสีสดดีนะครับ สีไม่ใช่สีแป๊ดนะแบบ มันมีความชัดเจนของรูปภาพนะอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะยังไงเนี่ย เวลาคุณ search ลดก้นใช่ไหมมันก็เห็นทุกคนอยู่แล้ว แต่คุณจะเลือกใคร อันนี้คือโจทย์ เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักใครสักคนใช่ไหมที่เป็นเทรนเนอร์ แต่ว่าเราเนี่ยกดเข้าไปเพราะว่าอะไรครับ รูปเขาดูดี อย่างเช่นเนี่ยตอนที่โอป้าจะ search ลดก้นใช่ไหมก็มีคนสอนเยอะมากเลย บางช่องเนี่ย เขาทำท่าจริงจังมากโอป้าทำไม่ได้ แต่มันจะมีช่องหนึ่งครับเป็นแฟนกัน พี่ผู้ชายก็หล่อหล่อผู้หญิงก็สวยสวยหุ่นดีเวอร์ หน้าตาดีด้วยสองคนเป็นสองสามีภรรยาล่ะเขาก็มาออกกำลังกายท่าเบาๆ แบบเตะนู่นเตะนี่ขยับไม้ขยับมือให้เราดูโอป้าก็เลยดูช่องนี้ครับมันเพลินตานะ แต่บางคนแบบมันจริงจังมากเลยแบบท่ายากมากทำไม่ได้เว้ย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยทำออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามครับก็ทำหน้าปกสวยๆโล่งๆไว้ หรือบางคนจะเป็นอาหารอาหารคลีนอาหารลดน้ำหนักนะอาหารรักษาโรคนะครับได้หมดที่เป็น health นะอาหารทำให้สวยหล่อดูดี หรือ health เนี่ยอาจจะหมายถึง beauty ด้วยนะครับความงาม เพราะฉะนั้นความงามจัดอยู่ใน health นะเพราะว่าผิวสุขภาพดี ผิว glow ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเป็นบล็อกเฉยๆเนี่ยนะบล็อกอันบนเนี่ยคุณอาจจะรีวิวเครื่องสำอาง แต่ health ในที่นี้คือแต่งหน้ายังไงให้มันดูสุขภาพดี หรือคุณเนี่ยจะใช้ครีมอะไรเพิ่มจากการแต่งหน้าตัวนี้ทำให้คุณดูหน้าฉ่ำวาวดูสุขภาพดี อันนี้จะออกแนวสุขภาพมากกว่านะครับ หรือคุณจะสอนในการคิดนะที่เกี่ยวกับ health เช่น คิดบวกนั่งสมาธิเพื่อให้สุขภาพดีนั่งสมาธิรักษาโรค อย่างเช่นดรโจดิสเพนซาครับดรแอนดรูว์ฮิลเบอร์แมนอันนี้เป็นของต่างประเทศแต่ว่าเขาเนี่ยก็สอนเกี่ยวกับการนั่งสมาธิให้เราสุขภาพดีหายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากอาการกังวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถสอนแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นคนไทยส่วนมากก็จะมีอะไรครับ ความสุขสมาธิ mindfulness NLP Landmark นะคุณชอบอันไหนคุณก็ไป ทำสิ่งนั้นได้ นะต่อมาก็คือ นะปึ๊บปึ๊บนะดิจิตอลต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนทำเยอะ เช่น ออกมาสอนคนตัดต่อ CapCut นะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าคุณมีความ expert เรื่องนั้นไหมนะ ยกตัวอย่างสอนคนทำ CapCut นะ สอนคนตัดต่อวิดีโอต่างๆ สอนคนทำ YouTube สอนคนทำ TikTok สอนคนทำ Facebook สอนคนทำ AI อะไรก็ได้ครับที่มันเป็นเกี่ยวกับ digital marketing นะครับ ก็สามารถสอนเข้าไปได้ อันนี้ก็สามารถสร้างรายได้นะที่จะเป็น passive income ช่วงระยะเวลาหนึ่งใน YouTube คุณได้ คำว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งหมายความว่ายังไงครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราเนี่ยบางทีคลิปมันหมดรอบของมันนะ มันก็ต้องปั้นคลิปใหม่มาแทนที่เพื่อให้คุณเนี่ยได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีคนทำเยอะมาก โดยเฉพาะเป็นยุคที่ AI มันเข้ามาเยอะใช่ปะคนเนี่ยก็สอนทำ AI เยอะมากเลยครับ หรือว่าคนสอนทำกราฟิกเยอะมากๆ คนสอนทำคอนเทนต์คอนเทนต์ก็รวมในนี้ด้วยนะ หรือบางคนเก่งเรื่องของธุรกิจนะครับ business คุณก็สามารถมาสอนได้ ยกตัวอย่างช่อง The Secret ช่องคุณนบนะครับนะคุณสามารถสอนธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นสอนหุ้นก็ได้ครับ สอนอสังหาก็ได้ นะธุรกิจในที่นี้อาจจะรวมถึงการตลาดนะครับ หรือการหากลยุทธ์ทองคำนะครับ หรือการวิเคราะห์เศรษฐกิจนะหรือเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็น personal branding ก็ได้การ train แบรนด์นะการ train องค์กรนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะอย่างโอป้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามช่อง The Secret เช่นเดียวกันนะครับ ช่องคุณนบนะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูช่องที่เป็นข่าวเศรษฐกิจที่เป็นทองคำโอป้าชอบดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องแบบนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก ต่อมาครับคุณต้องชอบแน่เลยช่องเล่าเรื่องนะบางทีคุณอาจจะชอบธีมนี้ก็ได้ คือชีวิตเนี้ยคนเรามันมีความชอบไม่เหมือนกัน บางคนรู้ว่าช่องธรรมะดี แต่ว่าฉันชอบบล็อกอ่ะก็ทำบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆมันมีให้เลือกหลากหลายพี่ๆก็เลือกได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างเดียวนะคือบางทีเราไม่ได้ชอบธรรมะถึงธรรมะมันจะปังก็ฉันไม่ชอบอ่ะก็ไม่ต้องทำนะแค่นั้นเองนะจ๊ะง่ายๆนะเพราะฉะนั้นช่องเล่าเรื่องนะครับ มันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นเล่าประวัติศาสตร์ได้ไหมสมมติคุณชอบประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์กรีก ประวัติศาสตร์ของสโตอิกโรมัน หรือเล่าเรื่องผีได้ปะ หรือทำเป็นสารคดีได้ไหมสารคดีเนี่ยนะถ้าเป็นช่องต่างประเทศเนี่ยเขาได้เดือนละเป็นล้านเลยนะครับรู้ปะ เฮ้ยสารคดีเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีคนดู เช่น แมงมุมที่เราไม่เคยเห็น ปลาขนาดใหญ่ที่เราไม่เคยเห็น งูขนาดใหญ่ที่เราไม่เคยเห็น หรืออะไรแปลกๆครับที่เราไม่เคยเห็นนะคุณอาจจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆนะครับ หรือตำนานเกี่ยวกับเรื่องพระ บางคนชอบ ไปส่องพระใช่ไหมไหนๆก็ชอบส่องพระแล้ว ก็ทำช่องพระซะเลยสินะพระอันนี้ดูยังไง1 2 3 4 5ประวัติพระอันนี้คืออะไร นึกภาพออกใช่ไหมครับ ปกติสมมติว่าคุณชอบส่องพระ ชอบเล่นพระอ่ะชอบบูชาพระ คุณก็ทำช่อง YouTube พระซะเลยสินะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำช่อง YouTube พระ คุณก็จะได้บอกว่านี่ พระสมเด็จ อันนี้อันนี้นี่นะสรรพคุณราคาเท่านี้นะแถมคุณยังขายได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นช่องเล่าเรื่องนี่ก็ไม่เบา หรือบางคนจะทำเป็นช่องเล่าเรื่องที่เป็นขอแตกมาเป็นนิทานแล้วกันนะครับ นิทานที่เป็นเล่าเรื่องนะครับ นิทานในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นมีคนที่มีผู้ติดตามประมาณ1 ล้านกว่าคนนะ ช่องไทยนี่แหละนะเขาทำช่องเกี่ยวกับพวกอย่างเช่นพระร่วงรู้จักไหมพระร่วง มันเป็นนิทานนะครับที่เราเนี่ยเรียนตอนเด็กๆใช่ไหมแล้วก็ได้เคยได้ยินตอนเด็กๆนาง12เนี่ยสังทอง พระอภัยมณี แต่เขาเนี่ยเอา AI เนี่ยมาใช้ในการสร้างเรื่อง ทำให้ยอดวิวเขาเนี่ยเป็นล้านเลยครับพี่ แล้วผู้ติดตามเขาก็เยอะมากๆนะก็ทำเป็นช่องนิทานได้ ซึ่งนิทานนะครับ คุณก็ใช้ AI ช่วยได้นะณปัจจุบันมันก็มี AI เยอะนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังโอป้ามาแนะนำเนาะว่ามีตัวไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับช่องเล่าเรื่องเนี่ยก็ปังไม่เบาเอาจริง ช่องนิทานเนี่ยก็ใช่ย่อยนะจ๊ะเพราะว่าบางทีคนเขาคลายเครียดเนาะนะเขาก็ไม่ได้ไปฟังธรรมะบางคนนะแต่บางคนก็ฟังช่องเพลง บางคนเนี่ยเครียดหน่อยเขาก็มาดูธรรมะดูเพลินๆนะครับดูเล่าเรื่องดูสารคดีฟังธรรมะ แต่บางคนไม่ได้เป็นธีมนี้ ถ้าเครียดถ้ากังวลถ้าฉันแบบไม่มีอะไรทำนะฉันก็ไปฟังช่องเพลง เช่นนะครับ เพลงบรรเลง เพลงรัก เพลงคิดถึง เพลงอกหักรักคุดเพลงรักเพื่อนเก่าได้หมด นะเพลงสมาธิอย่างเงี้ยได้หมดนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพลงสมาธิก็ได้นะครับ คุณก็ลองดูว่าคุณจะทำธีมไหนได้บ้างนะ เพลงมันก็มีเพลงเยอะเนาะหรือบางคนเนี่ยอยากจะฉีกแนวจากเพลงก็เป็นเสียงธรรมชาติไปเลยก็ได้นะอยากจะฉีกแนวจากเพลง อีกช่องหนึ่งที่ยอดฮิตครับ แล้วก็ทำแล้วก็ได้เงินเยอะมากๆ ก็คือช่องเด็ก จริงๆมันมีหลายแนวเนาะโอป้าขอเอาแนวที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำมาให้คุณดูนะช่องเด็กนะก็เป็นอะไรที่คนทำเยอะมากๆครับพี่ๆนะช่องเด็กก็คือ อาจจะบอกได้ว่าเป็นเด็กกี่ขวบเนาะสมมุติว่าคุณจะจับกลุ่มเด็กไม่เกิน5 ขวบนะก็จะเป็นนิทานเด็กเพลงเด็กบริบทต่างๆของเด็กเช่นเด็กไปเล่นสนามเด็กเล่นเด็กงอแงเด็กไม่กินผัก เด็กไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ เด็กงอแงนะคุณก็ทำได้ หรือจะเป็นเด็กโตได้ไหมสอนภาษาอังกฤษเด็กนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ให้พัฒนาการเด็กนะในช่องนับตัวเลข 1 2 3 4 5 บวกเลข1บวก1เท่ากับ 2 อันนี้เป็นต้นนะและหวังว่าวันนี้จบคลิปนี้นะครับ คุณจะได้เรียนรู้ตัวตนนะว่าเฮ้ยฉันจะเป็นตัวตนไหนดีวะเวลาที่ฉันทำ YouTube อยากจะเริ่มต้นช่องใหม่ หรือบางคนเฮ้ยฉันมีช่องแล้วแต่ว่ามันไม่ปังขอสร้างช่องใหม่เลยละกัน คุณอาจจะมีไอเดียทำช่องเพิ่มนะครับ ก็ลองเลือกสักหนึ่งช่องดู แล้วก็ลองเริ่มทำนะ ส่วนใครนะครับอยากจะทดลองเรียนฟรีนะเกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับโอป้าก็มีเป็น Line แอดให้คุณนะครับเข้ามาเรียนนะครับ คุณทัก Line แอดนี้ไปนะครับแล้วก็บอกว่าทดลองเรียนฟรีนะทดลองเรียนฟรี YouTube มันจะมีคลาสฟรีทุกๆเดือนครับ ที่สอนเกี่ยวกับการหารายได้จาก YouTube เพื่อให้คุณได้เรียนรู้สิ่งนี้นะครับ ทัก Line แอด QR code หรือว่า ID ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็บอกว่าสนใจเรียนฟรี YouTube สนใจทดลองเรียนอันนี้เป็นต้นหรือคลาสฟรีก็ได้นะคุณบอกแบบนี้เราก็จะมีไลน์กลุ่มให้กับคุณนะครับ แล้วก็มีการแจ้งวันในแต่ละเดือนว่ารอบนี้เราจะสอนอะไรนะซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับโอป้าหวังว่าในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้ตัวตน เอางี้ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบเนี่ย คุณอยากจะทำช่องแนวไหนครับสำหรับมือใหม่ ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ และตอนที่คุณเริ่มทำ YouTube ในตอนนี้ คุณอยากรู้อะไรเพิ่มเกี่ยวกับ YouTube พิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์นะ แล้วเดี๋ยวโอป้าทำคลิปให้กับทุกคนนะครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ